ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตลาด ขายสารพัด ปาด นี่บอกส้มโอครับส้มโอ
พอแล้ว
พอและติ
เออคู่จะไปเอานั่นเป็นไง เอาจับมาเลยแท่นนั่นละ
ปาดบักอย่างหลาย เอาอันนี้ไปกินน้ำแหน่นี่แม่
จักบาท
เอา
บ่ได้
เอา เออ เอาใส่นี่ครับ จอดมันเดียวแล้วเลย ข้างหอประชุมอำเภอพยัคฆ์ ว่าท่านนี่ได้ก็เอาที่ล่ะ เออ มันเทศ
10 บาทจ้ะ มันโลละ30 บาทจ้ะอันนี้เป็นถุงละโลไว้แล้วจ้ะ
อืม อันนี้เดนี่แมนเดบักโบกเอียงเด
โลละ10 บาทจ้ะ
เอาว่าบกเออ เออ เอาบักขามบักขามป้อม นี่ครับ ทางนั้นก็เป็นหมักผลไม้ครับผลไม้ ผลหมากรากไม้ จะเป็นชุดนะครับ แผงละ50 บาท อันนี้ก็ตามป้ายตามราคานะครับ โลละ50ฝรั่ง50แอปเปิลลูกละ10 บาท มังกร โลละ50นะครับ จากนั้นก็เป็นกล้วยครับโซนกล้วยผลไม้ นี่ก็กล้วย หมากพลู ย่างไร อันนี้ก็กล้วยครับ ครับ ตลาดปากย่างไงนะครับทางพุ่นกระแมนนะครับ ทางพุ่นกระแมนขอบพุ่นกระแมนครับ ครับ ครับ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าจับจ่ายซื้อของ ฮะ นั่นดีข้าวโพด เอาวะ
จะรุ่นเผาเลยแบบเนี้ย โคตร
มันเทียน20อิหยังกอยติอันนี้กอย อันนั้นกอย
อันนี้จักบาทถาดนี่
50 บาทแม่ 130 50 บาทครบค่ะ
แพ็กละ50
ปีกเบิดหลายก็50แล้วแม่
อืม
เกี่ยวไปจะพ่อบ่
จักแล้ว
แปดเก้าเจ้านะ
อืม
เอาอีกเจ้าโลนึง
ก็แล้วแต่เอาติล่ะข้อย จัด นำเจ้าบ่เป็นเด้ อืม เอา อืม มันอิหยังสีขาวคือใหญ่แท้
ข้าวผักกาดค่ะ
<laughs> ป๊าด
ไอ้หมูอยู่ใกล้ๆโทรมาเอาตกใจ
เนี่ย ขายจังใด ขายจังใด โลละ30หัวเดียวสิบ่โลหนึ่งพุ่นติ นี่
เอากล้วยไปหยังบ่มาเอามัน
อืม
นะแต่โอนได้บัด
อืม อืม
ใส่ละผู้ซอยไปใส่ ผู้ซอยไปใส่ล่ะผู้ซอยเอาลูกแล้ว
ซอยเอาลูกจ้ะเสาร์อาทิตย์ไปแต่บ่ได้
นี่แม่มันแดงๆเอ้ย
อืม
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง
สวยงามเด้
ก็ไปส่งภาษากูว่า
อยากไปอยู่บ้านไปมือก่อน
ได้บาทป้า
ไปอยู่ค่ะ
กล้วยเขียว อืม จักแล้วบ่ผม เอาติล่ะซั่นเนาะ
ผมจักบาท
50แม่เปิดน้อย
แอปเปิลน้อย
แม่เอาไปใส่ภาษาคือ
อืม
เลือกเอาเลยจ้า มีหลายอยู่เด้อแม่
อืม
ทางพี่ก็มี
อืม นั่นน่ะเออ เอาหมู่เพิ่นเอาตัดให้
สวยนี่ค่ะ
อืม มา
10 บาท 6 ลูก 50
บักส้มเด้
นี่แม่
เอาบ่บักส้ม เฮ็ดจั่งใดรึสิเอาบักส้มอันนั้น
เอาได้นี่ก็พอ
เออ ฝนตกเมื่อคืนแม่ค้าอยู่จั่งใดล่ะ ติ <laughs> ก็ว่าน้ำท่วมพยัคฆ์ติเมื่อคืน อ๋อ <laughs>
มาฟังก่อน
ก่อนเออ
ซื้อไปซื้อที่บ้านก็ได้หรอกจ้ะ
เออๆ ไป ส่ำนี้ล่ะ
ใส่รถอยู่ใส่
พู้นจอดอยู่หน้าสภ.พู้น
สมโอก็ท่านได้
นะครับ บรรยากาศ
ข้าวโพด
การจับจ่ายซื้อของ ในบุญข้าวสากนะครับ นี่ คันมาช่วงแลงนี่อาจสิ คึก มาช่วงแลงอาจคึกคักกว่านี้นะครับอันนี้ช่วงตอนเที่ยง ก็คนก็เลยบ่ปานใด ครับแต่ว่าตลาดก็ใหญ่ครับนะครับ พู้นแม่นเบิดเดะครับ อ้อมที่ว่าการนะครับ เต็นท์ทางพู้นก็แม่นเดะครับ หน้ากศน.อิหยังก็แม่นเดะครับ น้ำตาล
ได้เลยจ้ะทุกอย่าง10 บาทค่ะ
น้ำตาลนี่น้ำตาลเด้เจ้าบ่ติน้ำตาลนี่เอาแล้วติน้ำตาล
กันเลย
นี่เด้
น้ำตาลอ้อยน้ำตาลขาว
เออ
จักบาท
เอา10 บาท อันนี้เด้ปูนเด้แมว
ปูนเอาแล้วเอาแล้ว
ติปูนเอาแล้ว อืม
อันนี้ลูกละ20 บาทจ้า
เปียกนี่โลเท่าไหร่เปียก
เปียกโลละ50 บาทจ้า
โอ้อิหยังนี่รับลวงนี่ ถุงจักบาท
1,090 บาท
ท็อปวันเนี่ย รับลวงกันบ่ โอ้รับลวง1,090 บาท อีก10 บาท
อีก10 บาท
ฮอดร้อย เออ เนี่ยเอา ข้าวโพดกับบัก กับอิหยัง เผือกนี่เผือกถุงจักบาทเผือก นั่นดิเอาบ่เผือก จั่งใด นี่เผือก บักถั่วดิน มันเทียน ครับ ตก อืม พอไหม อันละ ทางนั้นก็ขายดี ขายเบิด นะครับผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หนุ่มอีสานบ้านโนนแคนขอบคุณและสวัสดีครับ